กาปิดาสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาเล่นอุเบตลิทเลซีเอ็ดโอเค
เบสวอลโดยที่ผมจะลุมพี่ภูอย่างหนักหน่วงนะครับ
น้องพอสกับน้องผมอยู่ด้วยกันส่วนผมอยู่คนเดียว
มาดูกัน หนึ่งสองนะ
กดไลค์ไปก่อน
ใช่ครับ
เซิร์ฟนี่
พอครับ เข้ายัง
ผมยังเข้าไม่ได้เลยทุกคน อ่ะเริ่มได้แล้ว
มาแล้วครับ
จอเริ่มฟ้าแล้ว
อยู่สีดำคนเดียว
มาอยู่สีผมครับ มาอยู่สีขาวกับผมครับคุณพอด
ไม่เดี๋ยวผมกำลังอยู่มิงชิงงงกลางอยู่เลยครับ
กดครับ
กดหน้าจอหนึ่งทีเอากดเรือ
มาเร็วมาเร็ว
สีขาวสีขาว
พลาดใช่ไหม
อู้หู
พี่บุรีโดนลุมนะ
ดูนะครับ ให้คุณดูให้คุณโชว์อีกมุมกล้องนึงให้ดูนะครับ
นี่ผมอยู่คนละทีมกับเขา
อ่ะ ต้องดูที่เสื้อนะ
นี่ คู่เดือด
เขื่อนสองหน่วย
ผมอยู่สีเหลือง
อุ้ยอุ้ยผมเกือบเปลี่ยนสีแล้วเมื่อกี้เฮ้ยคุณมาอยู่สีเหลืองได้ไง เฮ้ยคุณเบียวอ่ะ อุ้ยทันด้วยทันด้วย
คุณเปลี่ยนสียางเบี้ยวอะ ทันเดอร์
Thunder Express
แต่ว่าทันเลสไม่เซตมอ
ทันเข้ามายังครับคุณพอ
เข้าแล้วรอบนี้ผมเน็ตใช้ได้เลยเป็นแบบอาคารนะครับ
อ่า
อาคารจี้
มีเห็นไหมไม่มีสอง
ใครเลือกด่านนี้ครับเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
มันสุ่มไปหรือเปล่าครับ
มาตอนตอนต้นมันให้เรือไง
มันมันจะเหลือม่วง
เออเราอยู่มุมมา
แล้วเรือบอนไซนะวะ
ห้องเรามันค้างไงเราเหลือม่วง
ที่เข้าก็ปิดเรือเลย
ไม่ต้องมาทำอะไรเตียงเพิ่มแล้วนะคุณพอด
เหมือนดิสคอร์ดไอกลัวกันได้จากไอ้นั่นมันอาจจะเด้ง
อะไร
เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายปราน
แต่บ้านพี่ภูอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
ที่บ้านพี่ภูไม่ได้อยู่ตรงข้ามไม่ได้อยู่ข้างเราครับคุณพอด
ก็ต้องสุ่มมาครับว่าจะได้ลังไหน เพราะว่าอะไรลังหลัง
ไม่สูงครับ คุณจะเบียวครับ
ลัคกี้บ็อกไหมล่ะ
โอ้จะไปเรียนได้ก็บอกมาละ
เมีย
มีดิ
เป็นยังไงล่ะ
เซิร์ฟจีน กุบ
เซฟจีน
รอปืนแล้วยิงน้ำปูมอ่ะ
ซุ่มได้ปืนนะ
เออ อียังอียังเสือไว้ต่อ
มาเนี่ยต้องไป
ยินดีสตกราวสาย
สต็อกดาวิสา
คุณพอครับ
ครับ
ทำไม
เอาเอาบล็อกมาให้ผมหน่อย
บล็อกอะไร
เยอะๆเลย
ผมซื้อแป๊บหนึ่ง
โทรปกติก็ได้มา
บล็อกต่อใช่ไหม
เอาบล็อกมาเยอะๆดิพ่อ
บัดเดียว
เอากระติกตะกติ
บัดเดียวตะแหวนเลย
โอ้โหคุณพอสคุณกากขนาดนี้ได้ยังไง
ทิ้งไปแล้ว
เอาทิ้งไปไหน
ตรงนี้
เอา
เอาเร็วดิพูนได้ไปเอาที่อัพก้อนนั่น
เดี๋ยวได้ห้าพังครับ
นายอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวทิ้งได้ไหม ไปยังไม่ไปอ่ะ เอาไม่ไปล่ะ
ไม่ต้องแล้วครับขนาด
เอาเข้ามันมันมันไปเลยแต่เข้าตัวเองอ่ะ
ยี่ลูก ก็โยนมาเลยครับเดี๋ยวผมยืนชิดตัวคุณ
อ่า
โอ้ยโคตรเยอะ
อ่ะร้อยว่า
คุณพอสคุณทำอะไรลงไป
ทำบล็อกสิครับ
ฐานทั้งหมดคุณเอาไปลงกับไอ้บล็อกกากนี่สินะ
มูฮ่าฮ่าเลยครับ
อุ้ยเกือบตกตาย
เกือบแล้วครับจริง ถ้าคุณดูได้มุมดูในมุมกล้องคุณนะคุณดูจะเข้าใจอะ ว่าความแบบอัตลักษณ์อะเข้าใจไหมอะ
เขาไม่ได้ดูมุมกองเรา
อืม
ก็ถ่ายไปดิจะขึ้นมาดิ
อีบีดีนองนอง
แต่คือน้ำผมถ่ายไม่ได้นี่นะ
ผมไม่ใส่ได้นะ
เฮ้ยพอสพี่ภูมิไอ้ภูมิมาเอาเพชรแล้วไอ้ภู พี่ภูมิมาเอาเพชรแล้วครับคุณดู
ไหนอ่ะ
ต้องรีบจัดการเลยไหมอะ
ผู้จัดการแล้วเล่
พี่ว่าช่วยด้วยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาฆ่าเรา พี่สั่งกลับบ้านกูนายกูลืม
แต่พี่โรยบ้านแล้วใช่ไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น พี่ภูมาแล้วครับคนดูเว้ยช่วยผมด้วย
ว้ายปลัด
เอาแล้ว
ไม่ไม่
นั่นพอสเหรอครับ
ผมตกครับ
โอ้โหคุณพอสของคุณทำผมตกใจอ่ะ
โหใส่ได้เลย
ผม
ใส่ได้เลย
มันพี่พี่พี่เริ่มเกมมันมีรูปปั้นด้วยวะ
คุณรีบไปเอาเพชรแล้วมาดวลกับไอพี่บูได้เลยครับไป ให้ไวเลย
ไอ้ไว้เลย
ผมจะมาขโมยเพชรผมครับ
ผมค้างเดินไม่ได้อีกแล้ว เดินไม่ได้เลย
เป็นบั๊กที่ดีไหมครับ
รอบที่แล้วเดินเองรอบนี้เดินไม่ได้
ถึงกระโดดอยู่ด้วยน่ะ
นี่ก็กระโดดเองแต่ว่า นี่ ไม่สามารถช่วยภูมิได้แล้วแหละในรอบนี้
แล้วมันต่างอะไรจากวันวีวันล่ะทีนี้
อันไหน
ปรับเป็นร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวมันจะขึ้นนะ นอกันนอกันกลางว่า นอกัน เดินไม่ได้ตอนนี้น่าจะเหมือนวันวันเลยแหละ
ที่คุณแอบมาตีบ้านผมแล้วอ๋อยังยัง
ที่นี่ที่ไหนเอาอะไรที่ได้จริงอะไรเอา มาถูกถามไปเนี่ย
โอ้โหเน็ตลื่น
พรุ่งนี้เป็นโรงเรียนสุดท้ายแต่ก็ไม่อยากไปอยู่ดีแหละ
ใครก็จะไปอยากไปกับคุณคิดดิ
ใครมาใครมาไปอยู่แหละ
กูไปไหม
ใครมาที่อัพไปแล้ววะ
กูจะไปจะหรอ
อืม
ไหนอ่ะ
แต่อย่าหยุด
อืมไปแต่อยากอยู่
ยากมากๆด้วยนะครับอยากหยุดมากๆด้วย
พี่ตามหาบ้านไอ้ข้าวอยู่เลย
ถ้ากินกล้วยมันจะ
มาได้เลยครับ เข้ามาได้เลยจ้าอุ้ย แย่แล้วครับคุณดู
แม่
อุ้ยอุ้ยเกือบตก
ที่พูดจะไปบุกบ้านเราแล้ว
เนี่ยผมเดินไม่ได้เหมือนไก่งวง
ผมว่าต้องเปิดร่างทองอัลติเมท ที โอ ที วาย แล้วว่ะ เข้ามาได้เลยจ้า
เมื่อกี้ผมไปผิดทางเมื่อกี้ผมเห็นน้องภูมิแล้ว
ดูช่วยผมด้วยก่อนที่คุณจะกระทืบผมจะตายนะ ผมเดินไม่ได้
ก็ลองทาลองแบบปิดเปิดมาดูดิ
ปลือปลือปะตาปิมตาลาเลโลตาลาลาปลือปลือปะตาปิมตาลาเลโลลาลา อาตูโกโนอาตาซิโนลีลาลีลานั่น
โอ้โห
แล้วก็เปิด
คุณทำอะไรของคุณครับพี่ภู
เดินไม่ได้
คุณทำอะไรใจเย็นๆเรามาดีไหม
เดินไม่ได้แต่กระโดดได้
ผมไปผิดทางนี่เอง
อ๋อนึกว่าไม่ปลอดภัยซะเรียวเมื่อกี้
แต่
ปุ่มเรามาดันข้าหน่อย
แต่ตอนนี้ถูกทาง โมอย่ากดเองนี่ตัว เอาตั้งแต่กดวานล้างตัวทำไม
อาเซโอริเปโซอาดูเลโอลิงกังกิลิงกังเลงกุงลิงกิงลิงลิงกังกุงกุลีกุลี
เดินไม่ได้
แล้วหันมุมกล้องอะไรได้ไหมครับ
เออ เด้งแล้วครับหลุดแล้ว
ลองเข้ามาไม่ดูสิจอยได้อะ มันมันดูก็ได้
มันเป็นมันนี่นะมันยังอยู่ในที่มันแต่มันแบบ อยู่นอกแมปอะ
ก็จอยมาสิ
เจอไหม
กดไปทีเพื่อนอะ เออจะกดจอย
โอ้โห พี่บูชุดเพชร
คุณอยู่ไหนครับนี่
ใครจะไปสู้คุณน่ะ ว่ามีแต่ไก่เท่านั้นแหละที่กล้าสู้กับคุณนะตอนนี้นะ
เดี๋ยวไกลเดินมาจิก
ซึ่งผมไม่ใช่ไก่ตัวนั้นนั่นแหละครับ
เดี๋ยวไกลเดินมาจิกเป็นผู้ตายอะ
คุณมีที่อัพไง คุณอัพไปเยอะแล้วผมรู้ผมไม่เคยอัพที
ว่าคุณตัดผมออกนอกแมปทำไม
จำไม่ได้
คุณทัดคุณทัดผมออกจากโรงเรียนทำไม
คุณทัดผมออกจากนอกรถทำไม
คุณโยนผมตุยเลยครับ
ผมก็ตัว
กูจอยปะ
เออ
โอ้โหผมไม่รู้ไม่ชี้นี่ความปวดร้าวจัดเลยครับคุณดู
จะเช้าก็เช้าเงินเดือนแม่กูอ่อน
พรุ่งนี้มาออกพรุ่งนี้มึงอยากจะเรียนแล้ว
แต่เราเล่นลง ไม่ใช่ เงินเดือนแม่เราน่าจะออกน่าจะได้เติมเน็ตเล่นโปกาเดน
ไอพ่อเครียดไอพ่อเครียดด้วยวะเดินไม่ได้
อุ้ยเพื่อโยนระเบิดไปโอ้ลืมเลย
มันจะมีมันไหมวะ
มันอาจจะไม่ค่อยมันนะคนดู
เพราะว่ามันมีแต่ฟาร์มมาช่วงแรก
ช่วงแรกคือมันก็เหมือนเด็กเจ็ดขวบเล่นนะนะ
ฝากบอกอะไรได้ไหม
เรือติดดาบพี่แหละอ่ะบอกมาเลย
ช่องพอด วี บี บี เอส ไม่มีคลิปลงเพราะว่าไม่มีเน็ต
ถั่วต้องถั่วต้ม
จะทำคลิปแล้ว
ตุกต้มตุกต้ม บ้านพี่ภูอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะไปบุกบ้านพี่ภูด้วยแหละ
พี่กันมีแต่ตัว
สาที่ได้แล้วครับคนดูเฮ้ยเออเขาไปบุกบ้านผม
มีตัวหุ้นในเบลลอดอะ
เออก็มาวัดกันเลยดีกว่าใครถึงก่อนนะนะ
แต่บ้านเขาแบบอึ้งมากนะครับทุกคน
แย่แล้วครับคนดู คนดู กด W ให้น้องภูมิด้วยครับ W W
รีวิวเลยครับ
ไป
เป็นรีวิวที่อื่น
W แต่จริงก็กด W ดิวะ
ผมไม่ได้บิวครับ
อาบูม อันนี้บ้านใคร บ้านแมว
ไอพี่ภูหนีอ่ะโอ้โหแล้วมันคราฟดาบเพชรได้ผมตายนะเนี่ย
โอ้ยิบ เล็ด
อุ้ย
พี่ภูยิบเล็ดอ่ะ
พี่ภูตกจากโลกเถอะครับผมขอร้อง คุณอย่าไปคราฟดาบเพชรเด็ดขาด
บ้านพี่กันไม่อยู่บ้านภูไม่อยู่แล้ว
บ้าอยู่แล้ว
ต่อใหญ่ไหน
อ่ะ อ้าว
เตียงไปแล้ว <laughs> จบแล้ว
ใช้ชีวิตนี้ความปวด
ให้เรา
อีตาไหม
ร้าวไม่ว่า
เราร่วมมือกันหรืออาจจะอยู่
อีตาไหม
ใช้ชีวิตนี้ความปวดร้าวนะครับคนดูชนะแบบขาดลอยหนึ่งศูนย์นะ
ได้ไม่ได้ ชาละแบบขาดราว จอยไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้วะ
ผมงงแล้วนะตอนนี้คือการปรับของพอมันดูกากกุยกาเกินครับ
มึงน่ะผมกุยตุ้ยเลยเหรอครับ
ก็จอจีไอ
เกินปุย เกินปุยนุ้ยหรือเปล่าครับลุงมีบูแล้ว
เออได้บูห้าบิต
จอยก็จอยก็จอย น้ำพอดมาแล้ววะ
ทำไมมันไม่มาเถี่ยมีคนไปแล้วไม่ใช่
น้องกดไอ้ไอ้ไอ้เอาบีดิ
สไตล์อินล็อบบี้อะ
อืม มา
คายคานะครับกดใจเลยเติมนี้โคตรมัน
จังหวะนี้ ผมอยู่สีแดงครับคุณอยู่สีฟ้ากับน้ำภูมิ
เฮ้ยคุณกล้าดูถูกผมได้ไงผมอยากอยู่สีแดงนะเว้ย
ไอจะเสียฉันก็เสียแค่คนหนึ่งคน เอามาอยู่ตรงนี้
กด control
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ไอ้คนอะไอ้ลูกคนอะเออนั่นแหละถือจ้องจ้องนะ
ทุกคนมาอยู่ตรงนี้
ไม่คือคนหรอก
ทุกคนอยู่ตรงนี้
เอาเอาเอา ไม่ใช่พูมันแอบเนียนนะ
แอบเรียนเรียนมามา
โอ้ท่าไม่ทันว่ะปกไม่เป็นไร สู้ก่อน
หมู่บ้านเล็กจังว่าหรอกโอ้ดาวเป็นดาวเลยนะ
โอ้โหด่านนี้นะครับเป็นด่านที่
คนนั้นผีดาวป่าวะกู คนนั้นใช่ผีดาวป่ะไอ้ที่ว่าแบบ
คนไหน
กากๆเนี่ย
ไอ้ที่ว่าการงานเรื่องความสะอาดอ่ะ คนนั้นปะ
ใช่ใช่ไง
อืมคนที่ว่าแบบ ดูแลไอ้นางรำ
หุ้ยบ้านที่ภูยกข้างเราเลยพ่อ
ให้แล้วให้แล้ว
จะมันนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่เป็นไรวะ
มาว่าเลย เฮ้ยทำอะไรเลย
พ่อไม่โดนไม่โดน
โดน
โดน
แต่เตียงไม่แตก
เฮ้ยคุณพ่อคุณทำอะไรของคุณ
ทำไก่สองตัว
ผมเจอคุณแน่ผมฆ่าคุณถึงในบ้านอ่ะ
ไก่
อุ้ยเกือบตาย
ไม่จริงคุณก็มาดิวะ
เข้าไปเอาของ
ไม่ได้หมายถึงพี่ภูนะผมกลัวพี่ภูนะ
อืม
พี่ภูโหดเลยนะ
จะไปสัตว์กับเขา กูนั่งกินนั่งดูบอลจนอิ่มเลย ผมนั่งกินหนังลูกบอลนะ
ไม่จะมีคนมาว่ะสีน้ำเงิน
ก็มีแค่สองสี่หรือเปล่า
ไม่ได้เจตนา หรือว่าต่อไปเป็นแบบสะ
ช่วยกันนะ
คือต่อไปไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอ่ะทุกคนแบบต่อยหน้ากันได้เต็มที่อ่ะ
อุ้ยคุณ
อุ้ยโดนโดนโดน
โดนโดน
ไอ้บ้า ไม่ใช่ไม่ถึงไอ้บัวโยนโดนเปี้ยง เต็มเต็มเลย
เอ็นแล้วเตรียมไปยังยังอยู่โอเค
ไปเร็ว
ยังอยู่
<laughs> เฮ้ยรักคนดู
มันมีมันมีบอก มันมีบอก
เพื่อยิงว่ะเสียดาย
เฮ้ยทุกคนผมจะไปที่ดาวเสาร์กันแล้วนะ
ดาวเหมาเสาลำมา
เฮ้ยคุณคุณระวังพี่ภูไว้ด้วยนะ พี่ภูเป็นคนที่เกลียดดาวเสาร์นะ
นี่ผู้เสาลำมาเหรอ
ไอ้ภู
ไอ้
ไอ้ตออะไรยศ
อะไรล่ะไอ้ผู้รอปาดกู ไอ้ผู้เธอยศอ่ะ
มึงปาดหรือมึงโยนอะไรพี่เมื่อกี้ ไอ้พอดบานบานบานพอดบาน
บ้านปีบ้านเป้ย
ไปกันบ้านสิ
อยู่บ้านไง
เฮ้ยทำไร จะ
ทำอะไรก็ได้
จะทำครับ
กูไม่ขอตั้งใคร ขอเนี่ยยังโอนต่อบ้านแบบนี้
ทำอะไรก็ได้พอดระวังมันเลยเดมีมันจะมา
กูเจอเดมิ วี ทู เจอเลย
ยิงโคตรกำไม่ผู้ยิงอย่างกำ
ลัคกี้บล็อก
ผู้ยุขนอผู้ยุขนอไอ้ผู้ยุขนอ
เอานิดเอานิด ทำไมนิดถึงดีขนาดนี้วะ
ไปแล้ว
โอ้ยอีกคนเลย
ไอ้โดนตอกก็ได้
ไอ้ผู้ยิงโง่อะเราไม่แฟร์นี่ผมยอมไม่ได้นะ
ไอ้ฟูกินไก่ล่ะ
กูยอมไม่ได้นะเนี่ย
ไอ้ฟูกินไก่ไม่ได้
คายกูเป็นชิ้นๆเลยอะ
มันกูไม่ค้างด้วย
หน่อยพอถ้ามึงเอาไอ้ท่านไปหมดเลยเออ
ทุ่งทางคังทิ้ง
โอ้โหแล้วมึงได้ดาบนี่เล็กนี่กูยังไม่ได้เลยเลย
ดาพี่
ดับอะไรนะ
ดาบเล็ก
บุกแดนล่ะ
ทำอะไร
คุณบอสเยอะเลย
แปะ
จบเกมเกมจบ
ยังไม่จบไอ้ผู้ยังไม่ตาย
ออินครับออินละ
ผู้ยังไม่ตาย เจ็บ
อันนี้โคตรแบกไอ้ฟอดแบก
อีตามาอีตา
ไอ้ผู้ยัง
รอบนี้แยกทีมเลยนะ
ตัน
สั่งกันเองเลยอ่ะ
เออ
เอาเลย
โอเค
แต่ข้อไปสามสี่ทีใกล้กันที่สุดนะ หรือใครจะไปสีไหนก็เรื่องของเองล่ะ
แต่ถ้าเกิดกูไอ้นั่นอ่ะ
ผิดสีเหลือง
ที่ไม่มันไหน
กูสีแดง
กูเข้าไม่ได้ไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็เหลือที่เอง ถ้าเกิดเข้าที่อุโบตุแล้วอ่ะ
เออมึงไม่คิดอ่ะ
รุนเรือ
เนี่ยมึงอยากกดอันนั้นสิมันคือแจ้งเตือนงงๆน่ะอย่ามายุ่งกับกูเพราะแต่แกแกส้นตีนเลยมึงอ่ะอุ้ย ตามมาลาดไอ้ตามมาลาดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ถ้าดูก็ไม่ทันเลย
ชิวกูกูไอ้เฮียกูยี่สีชมพูนะ ที่เราใกล้กินเนี่ย
กูเดินเองแหละกูน่าจะเล่นไม่ได้
ก็มึง
มันกดย่อไปดิ
หยุดในนี้สิ
บอกเออมันก็ปล่อยมือดิ เอานี่
ทำประจำอ่ะ
ทำไมนี่
ควาย
เป็นสักห้าวิ
อยู่ว่ามึงต้องกดคอนโทรลกลับเป็นร้อยห้าสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้คือเดือนใช่ไหม
เปิดถึงรุดเลย
เข้าดู มึงลืมแน่นอน
ลื่นแน่นอน
ลืมไหมล่ะ
ลื่นมากไอ้พวกมึงทำอะไรลงไป ไม่เล่นเลยอย่าลื่นเกิน อย่าอัดคลิปอยู่ไหม
อ่ะอยู่ละ
ลื่นไหมล่ะ
เข้ามาดิ
เรื่องเขาไม่ได้พอด
คอยมาเปิดเลยนะ พอไหม จะลื่น
แม่ทิ้งเพื่อน
เออดอกมึง
อะไร แล้วมึงเห็นไหมว่าเขาวิธีมึงลื่นขนาดไหน ลื่นไหม
ลืมดิ
ลื่นเกิน
มึงเข้าไปคือเล่นได้ปกติหรือเปล่า
จริงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว แมงกะพรุนหัวกระสุนเกิน ไม่มีคนดูไม่มีคนดูไปไปไป เข้าเคที่เกม
อ้า
อย่าใจเย็นหน่อยได้ไหม
อาพีดาพาพีดุยดีดังเด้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 ง
มันทำหน้าปกยังไงคนดูเยอะๆวะมันทำหน้าปกยังไงคนดูเยอะๆวะ
ดุยดังดัง ไม่รู้
มึงทอดมึงเป็นคนดูคนเดียว
ข้อกูคน ข้อเราคนดูกูก็ยังไม่เยอะนะ ต้องทำเหมือนในคลิปสไปโน่ไหมล่ะ
อ้า
ทำไมหน้าปกงงๆอ่ะ
โลกงงๆสไปโน่งงอ่ะ
เออรู้สึกงงมาหน้าปก
ก็ใช้แบบเอาตื้อสไปโน่ไง
อ้าว คันหมดเร็วไปเลยกู
จะเต้นไหมล่ะ
ไม่เล่นแล้วอ่ะโอเคออกเลยเกม
เล่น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 
มันก็มาสู้กูดิ
กูจอยเสียงทางใครไปไม่รู้
ไอ้คันไม่ไหวเลยวะ
จอยเด้งเด้ง
เธออยู่สีอะไรอ่ะ
จอยเชงเชงไม่รู้เพิ่งจอย
สีแดงไง
กล้วยอ่ะ
สีแดง
มันคือกล้วย ชัดชัด ชัดเชนไม่เล่นปุ้น
ตอนนี้น้ำพุงกับพี่ภูกำลังจะมุ่งหน้าไปหาเพชร
ที่สกีบิเดต
ใช่ครับ
บุ
คุณรู้ทันได้ไง
ทัวทัว พี่จะพากาสุนยิงปืนปังปัง
ถ้ากูกลับรอบบีเองแย่ ใช่ เอ้า มันไม่ใช้ตอนแรกกูจอยพูไปตึงมันให้อ๋อตึงมันเข้ากับใครให้ไม่รู้ อยากมีปัญหาเลยไม่น่าเล่นได้เลยสู้ได้พูลื่นเกินก็ ลื่นไหมล่ะ
เพ่งอยู่บนเรื่องไหน
มันลื่นเกินมันลื่นเกินไปจิตใจกูจะรับไหวอะ เทงเทงเทง แต่มันคันเกินไปเหมือน
ใครได้เพชรคือชนะตอนเนี้ยผมบอกเลย
เขานี่
อุ้ย ยี่เนี่ยบุ กี่นาทียัง
ยี่สิบอ่ะ
เราเล่นกันนานขนาดนั้นเลย กูเลยทีมเนี่ยทีมห้ายา ดูสิเรื่องอะ
ได้วะ ได้ได้ ไปเห็นเด็กว่ะไปเห็นเด็กสีแดงกันแล้วรถเล่น
หืม
โอ้ยใหญ่เออได้ยุงยุง
อ่ะยุงยุงยุง
อายุงเย่งชุงเชง
ยุงมันจะมาประมาณช่วงช่วงนี้ที่เดียวมันหนักดึกวันนี้มันจะหายไป
ฮะ
ดึกยุงมันจะมาช่วงนี้ตั้งแบบเดี๋ยวดึกดึกวันนี้มันจะหายไปอะ ไม่หรือจริงเป็นไปได้ไงก็ไม่เข้าใจ
เพราะว่าเวลาวันอื่นมาเราบันทึกมาเนี่ยมันจะไม่ครบเราใช่
อืม ทุกวันเลยอะแบบมันจะแบบ
ฉันรักในของฟิสิกส์มาวัดวะ
หลักของผิด
โอ้ โห ตายด้วยตาย
เราต้องบริจาคเรือให้มันมาวะ
อ้ายไม่บริจาค
เชียอะไรไม่อ๋อเลย
ผู้ชาย
ตอนแรกกูดูไม่อ๋อ
ตาตาด้วยเนี่ย
เออตอนแรกกูดูไม่อ๋อเลย
จางว่านี่จะเจอกู ดำมาสู้ไป รู้จักเปล่าราชาดาบไม้
ใคร
ใคร
ไอ้เต้ ไอ้ เต้ตอนปหกที่จบแล้ว เต้ตอนมสองเต้ไปเป็น
ห้อง กับดักกากะ
มีโรงเรียนแล้วกันดูเต้สมัยนี้
อ้ายคำ
โรงเรียนไฮเอ็น
แต่ไม่ใช่กูตัวมันเทขึ้นนะเว้ยกูว่า เตะ
กูบีแตกหามึง
เอ้า
อ้าว
กูตกครั้งที่สามหมื่นล้าน
เชี่ยโม่จัด
เนี่ยจับงัวให้แหละใช่ไหม
มันน่ะ
อืม
คนดูที่ลาอ่ะแต่กูก็เชื่อมึงทำได้ไงอ่ะ อุ้ยแต่มึงจับติดเลยอ่ะ ถ้าจับจับวัวต้องผลัดมา
พี่เจอก่อน ผมเจอก่อน
เฮ้ยเสียงอะไรกันเสียงดังลั่นบ้านเนี่ย
พวกเราเก็บแบงค์พันได้ แต่ไม่รู้จะแบ่งกันยังไงอ่ะ หนูเลยบอกให้แข่งกันอ่ะ
แล้วจะแข่งอะไรกันไหนเล่าให้ฟังดิ
ใครเล่าเรื่องโกหกเก่งที่สุด เอาเงินนี้ไปเลย ผมขอเล่าก่อน ผมมีเงินในเกม Roblox อันมือแสนล้าน Robux อุ้ยหนูกลัวไม่อยากไปโรงเรียน เลยแกล้งบอกแม่ว่าหนูป่วย
อะไรกันเนี่ยไปจำกันมาจากไหนตอนที่พี่อายุเท่าพวกเองเนี่ยคำว่าโกหกคืออะไรอ่ะพี่ยังไม่รู้จัก
เลยจึงมันก็ออกไปไปเลย สั่งในตะกร้าดิวะ คันเลยเฮีย
ไอ้จริง
ได้พี่ อะไรปัดพัดข้าวใส่แตงโม
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
โอ้อะไรวะน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อะไรเขาในวะน่ะ
โลลีโรลี
โอ้โห
ถ้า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 หู ทำไมไอ้บัวจริงอ่ะ
ไอ้น้องผู้แม่งเฮียจ้า
ทำไมวะ
ข้างในบ้านมันที่มันอุติโนเลยคืออะไร
อะไร
เบนล็อกไม่ใช่เบนล็อกเด็กคืออะไรวะ
เอาซีเรียส
โอซิเดียนโอ้อยากชัวร์
อะไร
มันมีที่คุดกระลองให้ได้อะ ถ้าไม่มีที่พูดนี่ก็ร้องไห้อะ
โคตรคมไหมล่ะ คมไหมพี่
คมกริบ
อันนี้คือสถานะอะไรวะที่เป็นรูปนี่
ไม่รู้ปะ
สนะเอาตาลี่มึงไม่รู้จักอ่ะ
อาตาเลีย ชอบคุณแกซ่องเองบูแต่วะ
เอาดิ
นอนมา สถานะสายคุณร่ำ
นี่
ชอบขนซ่องอ่ะ
ยอดคุณซ่อง
ชอบไหน
เอาพี่
ชอบเป็นยังไง
ช็อกโกแลต
ไม่ได้สร้างการบ้านไว้อ่ะ
ฮะ
ไม่ได้การบ้านไว้มึง ไม่มีกูช่วยสร้างบ้านมึงตีกู
ไม่คูณสี่บู
ไอ้เหี้ยนี่
เอาไป
กูสั่งมาช่วยสร้างบ้านแล้วมึงก็กูบอกให้มึงดูไส้ดูไส้
บัตรลีดคูณห้าแต่ว่า
เดี๋ยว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  กูเจอกูเจอ
อันนี้ก็คูณห้าบูไอเปียไอแบบฝนกับฝนหน้าหน้าร้อนอ่ะ
คัน คันไม่น่าร้อน
เออ จริงคันใช่ไหมมันน่าร้อนเลย
ไม่น่าร้อน สถานะนกหูยางคูณแปด
กูสาวหวังดีแล้วมึงก็ทรยศไอ้ชิบหาย
ไอไก่ง่วง
มึงรีบสร้างบ้านมึงมาเซลกับกูสิ
เออ พี่
ทนไม่ไหวเลย
ทุกคนครับผมไปเจอเกมหนึ่งมาเผื่อใครอยากทดสอบความแม่นยำและทักษะเล่นเกมของตัวเองโดยเกมนี้นะครับเป็นเกมปาครีหมาใส่ uncle ที่เรา
ฮะ
ครีมอะ
ครีม
เอาให้บล็อก เอาบล็อกวางเองกูจะรัวตัวซับ โทรศัพท์ดี
ไม่เห็นว่าผมกับตาผมก็มีตาไหมจ๊ะคุณดี
กูอย่าตกนะกูตกกูเศร้ามา
ทำไมวะ เดี๋ยวบอกต้องเตรียมเนเธอร์แรกมาแล้ว
กูเดินไประวัง
เฮ้ยหัวล้อวะ
ตุ๊กแก
ต่อ
ลูกแก้วเหรอ
เป็ดเป็ดเบ็ดนี่กูตก
ไม่เป็นไร
กูเศร้า
ภูมิเพชรแปดเม็ดตกแล้วเจ้าเสา เพื่อนเนาะ
ภาพนี้ย้ายหลุดนะเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ใครวะ
อาตมาเลย คนใหญ่คนโต
อาจารย์ก็มาสีเก้าก็ป่ะ
ชิมาออกซิเดียนแตกแมงเพื่อวางระเบิดใส่บ้านตัวเอง
เออ
เอา
เขาบอกเวลาเอาวิดีโอนี้
ตกเลย
มา
ล่าสุด
มา
ไปใส่เพลงนี้จะดูเศร้าเศร้าไหม
เศร้า
เออ
อู้ยดับเผ็ดนุ้ย
เรียบร้อยกำดับเหล็ก
เออ
และนี่คือสามทรงผมที่เท่สำหรับคนผมหยิก
กูไม่ทน
เลยต้อง taper fade สำหรับคนผมหยิกอันนี้
มาชาพีพีขอโทษ
มาครับคนดู
จับจับกล้องเลย จังวันนี้
กล้องจับนะกล้องจับกล้องจับ
อ่ามามา จังวันนี้แหละ ชาพีพีขอโทษ
จริงจริงจริง
พีพี่ดิ
โกรธกูบ้านมึงอะโดนกู
บ้านใครนะ
บ้านมึงอะโดนกู
บ้านมึงกระโดดกู
เลือกกูบ้านมึงดิ ชิบหายมึงไม่ได้ทางตาต่อไป
กูพัดไป
เอาเลยกูก็โตตามไป เฮีย เฮ้ยมึงอย่าบอกนะว่ามึงสร้างบ้านการด้วยออกซิเดียนเรียบร้อยแล้ว
ไง
อีเหี้ย
โอ้โหคุณออกซิเดียนน่ะ
เอาที่ไม่ดรอปเอ้า เข้าใจแล้วเกม
เออเข้าใจ
น้องไม่ดรอปนะพูดเลย
เชื่อไหมดอก
ไม่ดรอปไปยาก
เฮ็ดขายเพลงสามพันเลยวะบูแล้วคุณ
โอ้โหไม่ดรอป ก็คือต้องมีแต่ พี พี
Number one number one และตอนนี้เธอ
โดนตีคนคุณไหม
ถ้าเธอเธอมีฉันขอยืมซ้ำ
ตั้งเพจเลยเพจวีบีบีเอช
ว่าเพลงนี้น่าจะดีสุดแหละ
พร้อมสู้
ว่าเพลงนี้ใช้ได้เว้ย
ขายเพลงรัก
ได้ทัน
เพลงรักซึ้งๆไม่ซ้ำใครแน่นอน สนใจทักนะครับ
ว่าเพลงนี้ใช้ได้แหละ
ผมซื้อครับพี่อย่าร้องอีกเลย
เธอเป็น number one number one และตอนนี้เธอมีไหมล่ะตังถ้าเกิดเธอมีฉันขอยืมสามพันผมจะเอาตังค์เธอไปซื้อมัสมันและตอน
มามามา
แบตที่ชาร์จผมจะพัง
ทางเดือด ตก
โอ้
ตก
ตาย
โคตรโอ้ยตายไปสิบปีแล้วตอนนี้
เออตั้งนานแล้ว
โอ้ดอ
เจ้าของที่บ้านไม่ดรอปเรื่องนี้ไม่ต้องใจดำหมาตัวน้อย
เยอะ
เตรียมแปลงยังไงดิ
พูดไม่เกิด
เออไม่เกิดเมื่อนี้ เกิดอะไรขึ้นในจาน
เอาเกิดแล้ว
ไปเร็ว
แต่ไม่ดรอปมันเดิม
โอ้ยเฮียเศร้าอ่ะ
ดาบไม้ปะทะ เจ้าวันนี้นะครับดาบไม้นะครับ โอ้
จังหวะนี้ออบซิเดียนบ้านน้องภูมิได้แตกสลายไปแล้วจากการทำลายของพี่ภูเนาะ
ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับเพราะผมจะไปสู้กันต่อแล้ว
ไป
เดี๋ยวไปรอดูคลิปสั้นเลยเพราะว่าผมจะทำอันนั้นเป็นคลิปสั้นเลยแต่ไม่มีในคลิปจริงนะบาย